ทำไมตอนนี้ไม่ร้องอ่ะ ไต่ขึ้นไป
เดี๋ยวถ้าขึ้นไปอีกรอบฟรีขึ้นไปมาล่ะ
ไปดิ
ไปจะไปดูที่ด้วย ที่ที่นู่นแหละที่เราเลี้ยงวัว เอาฟรีขึ้นไปด้วยไปดูที่
จะได้สั่งกล้วยหอมไปทิ้งไว้ไง
ฮะ
กล้วยหอม
สั่งมาทำไมใกล้ๆเลย มาก็ต้องปลูกเลย กล้วย
น่ารักไหม น่ารักไหมนี่น่ารักไหมอ่ะ แมวข้างถนนน่ะ แมวข้างถนนกับแม่มันจอมดุร้ายช่วยสามแยก เดี๋ยวดูนะมันจะขู่แล้วเว้ย ไม่ดูอีโมะรัก อีโมะแมวเหม็น ดูหน้าไอ้สามแยกดิ หน้าตามัน
ไม่ใบ
หน่อยนะมันดุมาก เดี๋ยวถ้าอะไรไปโดนมันหน่อยนะมันจะกัดเลยแหละ
นี่ทางนี้
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
เลื่อนอีกนิดนึง นั่นแหละไอ้นายจะโดนละนั่นแหละเห็นไหมที่มือ
น่ะแล้วเดี๋ยวมันจะกัดแล้วเรา
ล่างที่พื้นไงนั่นแหละเห็นไหมมันจะโดนน่ะ ใช่นี่ย้อนเลยไปแล้ว นั่นไงเห็นไหม
อ้าว ทำไมไม่กัดอ่ะ หาสามแยก ทำไมหนูไม่กัดแล้วล่ะ เอออีนี่อยู่เป็น เอ้ยตัวนี้น่ารักอะ จื๋ย นี่ก็น่ารักนะ เนี่ย ปีนขึ้นมามันไปข้างบนเร็วใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นจะได้กินขนม ดูหน้าไอ้ผีสามแยกดิ หน้ามันตลกมากเลย สามแยก ไม่ต้องมาทำหน้าตลกใส่นะสามแยก จะโดนเยก <laughs>